มากินข้าวกันค่ะ
มาข้าวแล้วไม่อร่อยหรอกมากินเถอะ
อร่อยสิ มีตำแตงค่ะ น้ำพริกกะปิ ปลาทอด ปลาช่อนกับปลาสลิดไข่เจียว
ไข่เจียว
ข้าวโพด
อะไรมากมาย
ไม่มากไม่ได้ของมันมาก ไข่เจียวค่ะ
อันนี้เราก็ต้องรอดูแหละรอฟังว่าไอ้สิ่งที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า 11 โมงเนี่ยเข้าใจว่าอาจารย์วิษณุจะให้คำตอบ
ตำลึง ตำลึง
อร่อย
อร่อยค่ะ มาเร็ว กินข้าวกับป้า ตำแตง น้ำพริกกะปิ
อืม
พอเอาไปตากแดดแล้วกลิ่นมันตึ้งตึ้งเลยอ่ะ อย่ามัวฮัมเพลงอยู่นั่นนะป้าเล็บม่วง
นะ
สะเดาก็ไม่มีกินหรอกนะ
แกง
มันไม่มีแกงกิน
เครื่องแกงเขินแกงที่มัน
ซื้อซี่โครงมามันไม่ค่อยมีเนื้อหรอก
นั่นไม่มีเหรอ
มันไม่ได้เข้าบิ๊กซีไง
หัวป๊อกมันนกมันนอย
ไม่มี วันนี้เขาแล่สักเกลี้ยงเชียว
อืม
กระดูกเล้งก็มีกระดูกจริงๆเลย
ดีใจที่ได้ใส่บาตรนะเนี่ย
ป้าพยายามเก็บก้างออกนะคะปลาช่อนก้างเยอะ ชิ้นสวยๆใส่บาตรเต็มถุงอะยะเลย
อืม
เพราะว่าฉันทำชิ้นยาวๆเลย ก้างเล็กๆของปลานะคะปลาเกลือ ก้างเล็กๆเยอะมากปลาช่อน ตัวใหญ่ก้างแข็งมาก ทำไมมืดนักล่ะเนี่ยฮะ
อืมเรียกกันเปล่า ปลาไปเก็บไปย่างปลาเนี่ย
อยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่เคยเก็บนะมาเก็บนะปลามันไม่มีกินไม่ดีอยู่แล้ว
ถ้าวันนี้เนี่ยบิ๊กต่อกลับไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงนะคือจะกลับไปด้วยสภาพที่ร่างกายสมบูรณ์ไหมคืออำนาจต่างๆจะ
กินน้ำลูกท้องก่อน
โทรศัพท์
อาจารย์ แบ่งกันไปคนละ2 เดือน 3 เดือน อาจารย์นิดนึงนะผมกลับไปเมื่อครู่คือที่ผมถามเมื่อครู่เมื่อวันที่18เนี่ยนะ
ข้าวโพดข้าวเหนียว
เพราะอาจารย์พูดขึ้นมาพอดีว่า
ต้มเองค่ะ
ตำรวจ ถูกไหมอาจารย์คืออย่างนี้อาจารย์ผมทวนความให้ฟังอาจารย์อาจจะมองเห็นภาพมากขึ้น 18 เมษายนเนี่ยมันเป็นวันที่บิ๊กโจ๊กถูกเซ็นให้ออกจากราชการนะครับอาจารย์แล้วก็โดนตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงด้วยนะสองทีนี้ถ้าเรายึดตามเอกสารเมื่อครู่
มะม่วงค่ะ
อืม
อืมอร่อย
เดี๋ยวจะกินข้าวโพดเป็นผัก
ไข่หนาบึกเลย
อร่อยนะ
กินได้ค่ะ ไหน กินเด็กอดอยากกว่าท่าน แต่ไข่กับปลานี่ไม่เคยขาดไข่ก็ได้กินปลาก็กินทุกวัน ไม่ได้กินแต่ขนม
ไม่ได้กินถึงขั้นจะรักเลย รักทุกคน มันขี้รักนะเนี่ย
ไม่ได้กินแต่ขนมไม่ได้กินแต่ของหวาน ปลาไข่ไม่ได้กิน
พอเข้าปากไปละลายหมดเลยเหรอ ข้าวเนี่ย
ข้าวเย็น
ข้าวเย็น
ปลาช่อนอร่อยกว่าเนาะ
อร่อยกว่าแต่ตัวไหนที่มีกลิ่น
เนี่ย
อืม
แน่ ถามหาตัวที่มีกลิ่นเชียว
เดี๋ยวจะกิน
ไม่ใช่ เจ้าของกลิ่นนะมันคืออันนี้ใช่ไหม
นี้แหละ
ใช่ ปลาสลิด
เดี๋ยวถ้า ลิงมา รับอาสาไปซื้อให้เลย
เขาไม่ได้อยากกิน
ก็พาเขาไปก็จะชอบ
เขาไม่เคยอยากกินเลย
เขาไม่อยากกินเขาอยากใส่บาตรเขาบอกว่ามันถูก ซื้อที่นี่มันแพง เขาบอกว่าถูกถูกถูกมันได้เปล่า
พาเขานั่งแท็กซี่ไป
แต่ไม่เป็นคุณฉันอ่ะ อืม ส้มตำอร่อยอร่อย มันไปไหนเนี่ย
น้ำผัก
ฉันจะแกงบ่ายๆโน่น แกงกระดูกหมูแท้ๆเธอด้วยกระดูกไม่มีเนื้อฉันเห็นแล้วแหละ
เธอกินข้าวไม่ได้เพราะข้าวเนี่ย
ไม่ใช่ไม่เอาข้าวร้อนมา ฉันกินไม่ได้นะ
เป็นคนตักเองแท้ๆเรื่องอะไรจะเอาข้าวเย็นใช่ไหม
ขึ้นขัวจะลองยอมลงทุน
ฉันน่ะ สรรหากับข้าวเย็นมากกว่ามันจะหมดข้าว ว่าข้าวเย็นมันจะหมด
พวกเธอทั้งหลาย
เอาไว้ให้มันเย็นเลย
คนเธอก็ช่วยกันกินดิ
<laughs> มันไม่เยอะไม่ใช่เหรอ
หน่อยเดียว
ง่ายหมดแล้ว
เค็ม
ขนาดเบ้ไม่ให้กิน
กินเปล่าๆหรอเค็ม อืมอร่อยนะ
ระวังมันจะตำเหงือกเอานะ
เนี่ยตังค์เหลือจะได้ยังไง
มันไม่กินงาดเหรอหรือว่าไม่กินเลยทั้งตัว
ไม่กินเลย ตัวมันกินหมดเหลือแต่อันนี้ไว้เหลือเป็นโค้งไว้ อยากกินแต่เนื้อต้องใช้ฟันมันไม่ดี
ฟันดีพ่อแม่ไม่ได้สอนให้กิน
นะ
ล้างผักเหรอ
ล้างผัก ยังไม่ได้ล้างกระทะเลย
เนี่ยดูสิตัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ย มันทอดใส่บาตรเห็นไหมสีสวยไหม สีสวยสวย
ฝีมืออ่ะ
แต่อันนี้อุ่นดีอันนี้อุ่น
ฉันย่างแห้งกว่านี้อีก
เฮ้
ดี
ย
ฉันย่างแห้งกว่านี้อีก
เพิ่งจะมาดีเอาตอนปลายนะคะ
ข้าวหมดก่อน ลุกไม่ไหวลุกไม่ได้ข้าวหมดก่อน
เอาไหม
เพิ่งจะมาดีเอาตอนปลายเนี่ยไอ้โทรศัพท์เนี่ยมืดมาตลอด
ไม่เอา
เดี๋ยวหา
เพิ่งจะดี
อะไรก็ จะหาเดี๋ยว
หาวิธีทำเพิ่งทำ
หาจุดมาก่อน
มันไม่อยู่ที่ไงมันเลื่อน
ข้าวกับไข่
นี่ไงโฟกัสและการรับแสงถูกล็อก
น่ะ
เอาละค่ะ ป้าอิ่มแล้วค่ะ <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ ปลาเกลือค่ะ เนี่ยทอดใส่บาตรแล้วเหลือให้กิน 2-3 ชิ้น ตำบักแตงค่ะ ไข่เจียว
เนี่ย ไอ้ลิง ไอ้ลิงมันอยากได้มันบอกว่าถูกยังก็ได้เปล่าเลยนะน่ะ
สวัสดีค่ะ
บ้านอึ้ง โตนี่180